みんな行くってばよ。ナルトクロスボルト。
ナルトクロスボルト。
ナルトクロスボルト。ナルトクロスボルト。
ナルトクロスボルト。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 
ナルトクロスボルト。ナルトクロスボルト。忍者ボルテージ。
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยครับ สำหรับของคลิปนี้นะครับผมก็เป็นประกาศอัปเดตสุดท้าย จากทางการครับผม ก็เป็นเวลา 7 ปีนะครับผมเพราะว่าในตัวของการสิ้นสุดเซิร์ฟเวอร์นะครับที่กำลังจะมาถึงประกาศล่าสุดนะครับผมของตัว Official Voltage แล้วก็ทางตัวของเกมก็คือทางเรานะครับผมขอแสดงความเสียใจด้วยที่ต้องประกาศปิดตัวของ Naruto X Boruto Ninja Voltage ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและหวังว่าคุณจะสนุกกับการเล่นและการเปิดเซิร์ฟเวอร์จนถึงวันที่ 9 ธันวาคมปี 2024 นะครับผมเวลา 3 UTC ก็คือเวลา 10 โมงเช้าของวันที่ 9 ธันวาคมดังนั้นโปรดสนุกกับเกมของเรานะครับจนกว่าจะถึงวันสิ้นสุดนั่นเอง ก็นี่คือประกาศสุดท้ายของทาง Official นะครับผมและนี่คือสิ่งที่ผมนะครับผมอยากได้ยินแบบชัดๆจากทางการนะครับผมไม่ใช่มโนไม่ใช่ leak ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นครับขอแค่เกมประกาศด้วยตัวเอง ผมน้อมรับนะครับ ผมสนุกกับมันจริงๆ 7 ปีนะครับที่อยู่กับเกมเกมนี้มา ซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ได้อยู่ครบ 7 ปีหรอกนะเพราะว่าผมมาเล่นช่วงเดือนที่ 3 ที่เกมเปิดนะครับผมเพราะงั้นมันก็จะตีว่า 6 ปีกับอีก 7 เดือนละกันนะครับผม ก็เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับนี่ก็คือประกาศ Official อย่างเป็นทางการว่าเกมของเรานะครับจะทำการปิดตัวลงแล้วนะครับผมและในตัวของอัปเดตสุดท้ายนะครับก็ได้มาพร้อมกับตัวละครที่ไม่คาดคิดนะครับนั่นก็คือ เพนนะครับเทนโดกับตัวของซากุระร่าง Great Ninja War ครับรีคิด 6 ดาว 7 ดาวพิเศษ 8 ดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะ เพื่อที่จะนั่นนะครับเป็นตัวละครโบนัสในการตีบอสนะครับผมซึ่งตัวของตัวเกมนะก็ได้รีไปในส่วนของตัว ulti เพนมานะครับแล้วก็ตัวของซากุระนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของรอบนี้ไม่ได้มีตัวของรูปแบบ skill ไม่ได้มีตัวของอะไรทั้งสิ้นให้คุณดูให้คุณเห็นนะครับผมจบแค่ตรงนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวขออีกนิดนึงแล้วกันเนาะตัวของตอนนี้มันก็จะมีตัวของ Round Up Mission ครับที่ให้คุณนะครับไปฟาร์มคะแนนมาแล้วก็แลกตัวของอุปกรณ์นินจาประจำตัวของเพนนะครับ7ดาวแล้วก็ตัวของ7ดาวซากุระนะครับผม แล้วก็ตัวของ เพนกับซากุระมีการ์ดประจำตัวที่ปกติต้องเติมแพ็คราคา 2,000 บาทกับ 3,000 บาทนะครับผมให้ฟรีนะครับที่ตัวของกิจกรรม Round Up เลยคุณสามารถแลกการ์ดประจำตัวได้4ใบเลยนะครับผมจากการฟาร์มคะแนนเอาไปซื้อเนาะนี่ก็คือในส่วนตัว กำหนดการการตีบอสลำดับสุดท้ายครับกับตัวของ Village Leader World Championship Number 11 นะครับผมนะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 10 ครับจนไปถึงวันที่ 18 นะเป็นเวลาทั้งหมด 10 วันรอบคัดเลือกจะมีทั้งหมด 6 วันนะครับแล้วก็รอบ final อีก 2 วันนะครับเป็นเวลาทั้งหมด นั่นแหละก็คือโดยรวมก็คือจะจบในวันที่ 18 นะครับผมแล้วก็โอเคตัวของกิจกรรมวันเกิดนารูโตะปีนี้อันนี้ผมไม่ทราบนะว่ามันจะเปิดในวันที่เท่าไหร่นะเพราะว่าปกติมันจะเปิดวันที่ 8 แต่นี่ก็คือนี่วันที่ 8 แล้วยังไม่มีกำหนดการอะไรเข้ามาเพราะงั้นก็ต้องรอดูกันว่าวันที่ 10 นะครับที่เป็นวันเกิดนารูโตะจริงๆเนี่ยเกมมันจะมีการแจ้งหรือประกาศอะไรหรือเปล่า นินจาการขอบคุณผู้เล่นนะครับจากตัวของผลโหวตก็คือตัวของซาสึเกะแล้วก็อิทาจินะครับผม ขอโทษด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้เอาไว้โอกาสหน้านะครับผมนั่นก็คือคำพูดที่ทีมงานนะครับต้องการบอกเราตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะมีการอัปเดต patch ของเดือนตุลาคมนะครับผมโอเคนะครับผมนี่ก็คือประกาศอัปเดตสุดท้ายแล้วนะครับผมตัวของกิจกรรมนะครับ Ninja Voice นะครับก็คือสามารถทำให้จบได้ภายในตัวของ1วันแล้วกันนะครับคุณล็อกอินตอน4โมงเย็น1วันแล้วก็4โมงเย็นอีกวันหนึ่งคุณจะสำเร็จภารกิจแรกที่เหลือสามารถทำจบได้นะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะต้องใช้เวลาสัก2วันเนาะโอเคตัวของการ์ดก็จะเป็นการ์ดนี้นะครับผม โทษทีนะซาสึเกะไว้คราวหน้า เพราะงั้นตัวของเกมนะครับจะปิดในวันที่ 9 ธันวาคมปี 2024 นี้หรือก็คือวันนี้วันที่ 8 นะครับตีไว้ซะว่าอีกสัก 50 ถึงอีก 60 วันใช่ครับอีก 60 วันเพราะว่าตัวเกมประกาศสิ้นสุดตัวของ Deadline นะครับในอีก 60 วัน Selection พิเศษอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันมีอะไรนะครับผมเพราะว่ากดแล้วเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมี selection ระหว่างกลางผมเลยคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยอาจจะเป็นอะไรก็ตามที่มันอาจจะมีอัปเดตเข้ามาในช่วงไม่กี่วันนี้นะครับผมเพราะงั้นเราต้องรอดูว่าในช่วง 60 วันสุดท้ายก่อนที่เกมจะปิดตัวลงเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรที่เกมมันอยากจะยัดเข้ามาเพิ่มหรือเปล่านะ ตัวของตู้กาชาก็จะสุดแค่ตรงนี้นะครับไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมตัวของตู้เพนกับตัวของซากุระไม่ได้มีตัวของ ตัวอย่าง skill ให้เราเล่นครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นคุณต้องสุ่มเองนะครับผม ตัวของที่ตัวเกมส่งมาให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมในตอนนี้ก็คือ ใครมีเพชรอยู่นะครับ ก็คือเผาได้เลย นี่คือตู้สุดท้ายแล้วนะครับผมที่จะไม่มีตู้รีคิดอื่นอีกแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นซากุระนะ หรือเพราะว่าโตกับเกมมันไป 7 ดาว 8 ดาวกันแล้ว ก็เลยเอาเป็นซากุระอะไรอย่างนี้เนาะโอเคนะครับ เป็น 8 ดาวนะครับ เป็น 8 ดาว ulti 8 ดาว ความสามารถเขายังอุตส่าห์ทำมาเนาะ ตัดลบล้าง damage ได้3วิทะลุอมตะนะครับผม ตัดตายเกิดด้วยชื่ออะไรวันเนี้ยมึงให้เอฟเฟกมา นี่คือตัวครบรอบปีสินะ เพนคือตัวครบรอบปีสุดท้ายของเกมสินะ กับซากุระสงครามครับ ตัวของ ulti ไม่มีอะไรนะครับผม ไม่ทะลุเอฟเฟกไม่มีเอฟเฟกพิเศษ รอบนี้คือเพนเลยครับ เพนเลยครับ ขายเพนล้วนๆเลยเว้ย เพนนะครับ ตัดตายเกิดได้ครับผม ignore reverse นะครับผม แล้วก็ ทะลุ invisible นะครับผมพร้อมกับตัวของทะลุ nullification นะครับ ก็คือสามารถทะลุอมตะได้ตัดลบล้าง damage ได้ตัดตายเกิดได้ครับ แล้วก็ ได้ buff กันสถานะเฮียอะไรว่า 99 วิ Oh my holy fucking shit แล้วก็ revive your damage nullification นี่คือ ulti ที่แบบ ให้ทุกอย่างใช่ไหมคือ โอ้ my make you immune recoils ได้ต้าน knockback ด้วย nullification เพิ่ม duration the อ๋อฮะ great effect incorrect ไม่สามารถโดนตัดได้ effect ninja cooldown time small เพิ่มอ๋อเลเวล15 เพิ่ม cooldown skill เป็น medium แล้วก็ duration โอเค สรุปสั้นๆเลยคือเอฟเฟกทุกอย่างอยู่ตั้งแต่เวล1เลยครับ คุณสามารถเล่นได้ตั้งแต่เวล1เลย แล้วก็ cooldown ulti เริ่มต้นคือ 45 วิ เอาไม่ใช่ดิอันนั้นเวล8เนาะ เวล1คือ 66 เหมือนเดิมครับ เวล15 คือ 24 เอฟเฟกการเก็บเกรดเต็ม have ulti ลดลง 50%แล้วก็Revive one if recover CP ตายเกิดจากการเก็บแล้วก็ได้ recover CP หรอ เดี๋ยวนะ แล้วในนี้ล่ะ อ๋อ โอเค สรุปก็คือ ulti เพนเป็นสายลบล้าง damage ตัดตายเกิด ทะลุอมตะทะลุลบล้าง damage แล้วก็มีตายเกิดที่การเก็บเกรดเต็ม ได้ตัวของ CP คืนด้วยถ้าเกิดว่าคุณตายแล้วเกิดใหม่นะครับ จากการเก็บเกรด ulti cooldown แค่ 9 วิในเวล15 skill อ่ะ พี่แกเละแค่ไหนเนี่ย ผมขอไปดูที่บวก3เลยแล้วกันนะ ตัดอมตะ 6 ตัดการสถานะ 25 ตัดลบล้าง damage 3 ติดเอฟเฟกต์ เมื่อคุณ HP เหรอ Increase 50% duration เอฟเฟกเท่าอินดาครับ เอฟเฟกเท่าครบรอบปีเลยเว้ย โอ้ คือสรุปง่ายๆเลยนะ ประมาณว่าเพนเป็นตัวละครส่งท้ายของเกมนะครับ ก็คือแบบจบอะจบที่เพนอะหรือผมก็ไม่รู้นะว่า กาชามันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมในตัวของแบบเดือนธันวา เพราะว่าตัวของเพนเนี่ย เห็นไหมครับว่าตัวของตู้มันจะอยู่ถึงวันที่ 1 เดือน 11 นะครับผม ทีนี้เดือนพฤศจิกามีอะไรล่ะ ผมคิดว่าพฤศจิกาอาจจะเป็นแจก skill effect รอบ 2 อันนี้คือรอบแรกไง นี่คือแจกของรอบแรก แล้วรอบ 2 รอดูนะครับว่ารอบ 2 มันจะแจกอะไรยังไงเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ แล้วจะมีตู้กาชาอะไรมาเดือนพฤศจิกาไหม อันนี้ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับผม เราจะยังอยากจะลง rank เอา top 1กันอยู่หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับผม ตัวของกิจกรรมตีบอสนะครับ ง่ายก็คือเพนกับซากุระเป็นโบนัสหลักนะครับผม แล้วก็ตัวของ special bonus นะครับ ตัวอื่นไม่เป็นครับ มีแค่ซากุระกับเพนเป็น luck effect เท่ากันทั้งคู่ ง่ายๆก็คือเอา 2 ตัวนี้มาเล่นสลับกันนะครับ สรุปเลยก็คือเกมมันบังคับว่าให้สุ่ม 2 ตัว แล้วก็เอาทั้ง 2 ตัวนั้นมาเล่นสลับกัน 1-2 นะครับผม หรือก็คือถ้าเกิดคุณมีของในตอนเนี้ย คุณต้องรีบยัดกบยัดของให้มัน ulti เวล15 แล้วก็เล่นไปเลยให้เต็มที่ ประมาณนั้นนะครับ ผมเดานะ แต่มันก็ไม่ต้องเดาหรอกง่ายๆคือถ้าเกิดคุณสุ่มเพนหรือว่าสุ่มซากุระมาคุณก็ต้องทำ ulti 15แล้วรีบเล่นตีบอสเลย นะครับ เพราะงั้นสรุปและสุดท้ายจริงๆครับสำหรับตัวของเกม Naruto X Boruto Ninja Voltage เปิดในเดือนพฤศจิกายนปี 2018 นะครับผมและก็เดินทางมาเรื่อยๆจนถึงปี 2024 นะครับผมจนถึงวันที่ 9 ธันวาคมที่กำลังจะปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ลง ตัวของตู้กับเพนซากุระผม ไม่รู้กันนะว่าเกมจะให้เป็นตู้สุดท้ายไหมแต่ว่าเอฟเฟกต์ความสามารถของเพนเนี่ยมันอย่างกับตัวครบรอบปีที่แบบว่าทะลุตัวครบรอบปีแล้วครับผมคือความสามารถมันคือระดับตัวครบรอบปีที่ทะลุขีดจำกัดไปแล้ว แล้วก็ตัวของซากุระอันนี้ผมไม่รู้นะเหมือนกับถ้าว่าทำมาตีบอสเฉยๆตัวของกิจกรรมอื่นๆผมไม่รู้จะมีไหมยังไม่รู้ว่าจะมี all out หรือเปล่า แล้วจะมีตู้กาชามาเพิ่มไหมในตอนช่วงสุดท้ายของตัวเกม แล้วตอนนี้ครับตัวเกมมันแจกตัวละครกับ skill ฟรี 24 ตัวให้คุณสามารถฟาร์มได้จากตัวของกิจกรรม Round Up Mission จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม และมันจะมีตัวของการ์ดเติมนะครับ ตัวเนี้ยราคา 2,000 บาทกับ 2,900 นะมันจะมี 2 แพ็คแต่เกมบอกว่าเอาไปเลยครับ แค่คุณฟาร์มคะแนน Round Up แล้วก็สามารถที่จะซื้อนะครับตัวของไอ้การ์ดนี้ไปได้เลยนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บครับรวมถึงอุปกรณ์นินจาประจำตัวของทั้งซากุระแล้วก็เพน Awake ตีบวกอะไรให้เรียบร้อยครับ ใครอยากทำ stat ตัวละครอันไหนเถื่อนๆ แล้วก็ตัวเด่นเทพๆนะครับ นี่คือเวลาสุดท้ายของคุณแล้วนะครับ ในช่วง 60 วันสุดท้าย deadline ก่อนที่ตัวเกมจะปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ก็คือ 61 วันกับ 17 ชั่วโมงนะครับผมที่ตัวเกมจะยุติการให้บริการอย่างถาวรนะครับผม ก็ผมไม่รู้นะครับว่าตัวเกมจะมีตัวของอะไรมาเพิ่มเติมต่อจากนี้ กิจกรรมวันเกิดนารุโตะจะมีอะไรบ้างไหม แล้วก็เกมจะมีเกมใหม่มาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะงั้นก็คือ เราทำได้แค่รอคอยครับ ภาวนาแล้วก็สนุกกับช่วงเวลาสุดท้ายของตัวเกมครับ นี่ก็คือสุดท้ายแล้วจริงๆของเกม Ninja Vortex และ 60 วันนี้ผมจะพยายามทำคลิปให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ก่อนที่จะไม่มีตัวเกมให้ผมมานั่งทำนะครับผม แล้วก็จะเล่นให้ได้มากที่สุดก่อนที่ผมจะไม่มีโอกาสได้เล่นมัน และหวังว่าทุกคนจะสนุกกับมันในช่วงสุดท้ายก่อนที่เกมจะปิดนะครับ นี่คือสรุปสุดท้ายของตัวอัปเดตประกาศอย่างเป็นทางการในการยุติให้บริการตัวเกม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้และฝากกันกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามหาตัวของเกมนารูโตะเกมอื่นมาทำต่อนะครับผมนะที่แบบว่าหรืออาจจะหาตัวของเกมอื่นมาเพิ่มเติมในอนาคต แต่สุดท้ายแล้วก็คือเราก็ยังคงจากมันไม่ได้ครับ ขออยู่กับมันจนถึงวินาทีสุดท้าย ผมจะมาไลฟ์ด้วยครับในวันที่ 9 ก่อนที่เกมจะปิดเซิร์ฟเวอร์นะ และผมก็จะไม่ลบตัวเกมออกจากเครื่องไหนสักเครื่องหนึ่งเลยนะครับ หวังว่ามันจะคงอยู่นะ โอเคเนาะ ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า แล้วก็ live stream ต่อไป สวัสดีครับเจอกันใหม่ข้างหน้าครับ บ๊ายบาย